แง่หล่อก็หล่อขึ้นเรื่อยๆแต่เอิร์ธเป็นคนที่ยังไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองมีอะไรดีแล้วยังดึงออกมาใช้ได้ไม่ตลอด บางทีมันจะมี feel เด็กตัวใหญ่ๆขึ้นไปเก้งก้างบนเวทีอะไรเงี้ยอารมณ์เด็กๆจะแพร่แพร่ออกมาเป็นระยะระยะอารมณ์ที่บางทีจุดเด่นคือความเท่ความหล่ออะไรเงี้ยบางทีมันไม่ค่อยมา ต้องจัดระเบียบร่างกายเยอะ ฝึกไว้มันคุ้นว่ากล้ามเนื้อเวลาอยู่บนเวทีมันจะต้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เผื่อต่อไปแบบ มันมี job เดินบ่งเดินแบบอะไรเงี้ยมันก็จะได้movement สวยๆเท่ๆสาวๆกรี๊ดอะไรเงี้ยลองฝึกไว้มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราในอีกหลายๆด้าน
ครับ
แล้วก็ เมื่อคืนสองเพลงอ่ะตัวเราเองอ่ะชอบเพลงอะไรมากกว่ากัน
ไม่ช้าครับ
เพลงช้าเพราะ
รู้สึกว่าร้องแบบ ร้องโอเคอะครับเท่าที่ซ้อมไปมันทำได้แบบมันที่ซ้อม
พอฟัง เอิร์ธร้องไปครูหันมาถามครูปุ้มบอกว่า ทำไมมันร้องไม่เหมือนวันพฤหัสเลยอ่ะเพิ่งสอนเหรอครับครูปุ้มบอกว่าสอนไปแล้ววันพฤหัสมันลืมหมดเลย <laughs> แล้วก็ดูเอ๊ะลูกที่เขาร้องมันดีๆหลายลูกเลยนะแต่มันไม่เห็นเลยในระหว่างที่เอิร์ธซ้อมอ่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าแบบ จะไหวไหมแต่เมื่อคืนสรุปทำออกมาก็ดีกว่าที่ซ้อมในบ้านแทบทุกคนเลย ก็ดีคือ เสียงก็นิ่งขึ้นนะ
ครับ
เสียงก็นิ่งขึ้นแล้วก็ หลายๆลูกก็ได้ยินชัดขึ้น เป็นไรโซ่ อยู่นิ่งๆไม่ได้ใช่ไหมมานั่งนี่ดิ นั่งนี่ ใกล้ๆระยะวงสวิงเลย ก็ ไม่มีอะไรก็อยากให้ เรื่องใจแหละ สู้ๆต่อไปแล้วก็
ครับ
เอิร์ธยังมีอะไรอีกเยอะที่จะต้อง ตักตวงความรู้วิชาในนี้
ครับ
เรามาครึ่งทางแล้วอะ อีกครึ่งทางก็จบแล้วก็เท่ากับว่า3 เดือนในนี้ถ้าใครได้อยู่ต่อเราก็ได้กระบวนยุทธไป1คอร์สที่จะออกไป ตะลุยยุทธจักร ไปสู่ความเป็นมืออาชีพแล้วก็ต้องสู้กับ จอมยุทธอีกนับหมื่นนับแสนคนที่อยู่ในวงการเพลง ถ้าถามว่า3 เดือนที่เรียนอยู่ในบ้านเนี่ยมันพอ ให้เราออกไปสู้กับ คนข้างนอกได้ยัง
ไม่
แต่มันจะได้พื้นฐานที่คุณจะคิดเป็น มีขั้นตอนการทำงานทำการบ้านในเรื่องการโชว์เพลงเป็นถ้าสมมุติเป็นแต่ก่อนอาจจะต้องขึ้นไปโชว์บางทีเราอาจจะไม่รู้ขั้นตอนว่าเราจะเริ่มจากอะไร ตอนนี้เรามี process มีกระบวนการในหัวแล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยเราจะต้องท่องเนื้อเราจะต้องออกแบบท่าเต้นตีความทำอารมณ์ หาจุดที่เด็ดหากับดักที่ยากของเพลงอะไรเงี้ยเรารู้หมดแล้วอย่างน้อยๆไอ้ตรงนี้ขั้นตอนนี้มันคือขั้นตอนของความเป็นมืออาชีพ ที่เหลือก็คือเราก็ต้องเรารู้วิธีการแล้วแต่เราจะต้องทำพัฒนาความสามารถให้มันดีที่สุดขึ้นต่อไป ก็จะบอกว่า มันอาจจะทำให้เราทำมาหากินได้อีกประมาณ1 ปี จนกว่าจะมี AF10 มากระแสความนิยมมันก็จะบึ๊บลงไป ฮะ เพราะฉะนั้นพอมันบึ๊บลงไปก็จงเรียนต่อ เรียนอะไรต่อ เรียนเต้น เรียนร้องเรียน acting วิชาพวกนี้ไม่มีวันจบ เรียนทุกวันอีก10 ปีก็ไม่มีวันจบ มัน หลายแบบหลายสไตล์ซับซ้อนเยอะแยะยิ่งเรียนยิ่งแน่นยิ่งได้ความรู้ต่อยอดขึ้นไปเพราะฉะนั้น อย่าหยุดการพัฒนาตัวเองอย่าหยุดการเรียนรู้ถ้าออกไปแล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือความคิดที่คุณคิดว่า คุณเก่งแล้ว กับ คุณดังแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่ยังไม่เก่งแล้วคุณคิดว่าคุณเก่งแล้วคุณจะไม่มีวันเก่งเลยตลอดชีวิต ถ้าคุณยังไม่ดังแล้วคุณทำตัวเหมือนคนที่ดังแล้ว เป็นสตาร์เป็นซุปตาร์ คุณก็จะไม่มีวันดังเลยตลอดชีวิต